นะคะไปดิป่าลุง
เป็นยังกองหกถีบอยู่ <laughs> กองหกถีบอยู่
กองหัวที่อีก
สบายดีพี่น้องสบายดีว่าปะลุงสบายดีเบิร์ดสมงสบอนสบายดีเบิร์ดสุขุทุกคน สบายดีย่ำบ่ายๆพี่น้องเอ้ย
ไป เห็ดบอนไว้ให้ขึ้นใบขึ้นเรือน
บอกหลายอย่าไปเขาไก่เด้อติ คลิปนี้ก็สิพาพี่พาน้องมาหยัดมอนพี่น้อง
ไว้ขึ้น
หยัดมอนไว้ขึ้นเฮือน น้องเบิร์นมอนมีช่องแบบพี่น้อง แบบนี้เขาเอิ้น บ้านเขาเอิ้นมอนหกลูก
ดู
แล้วก็มอนอันนี้ หยัดตัวนี้ก่อนตัวมันหยัดง่ายเพราะว่าตัวนี้มันสิหยัดยาก หยัดน้ำลังหยัดตัวนี้ก่อนผ่านไปแล้วได้ช่องเลยพี่น้อง ตัวนี้ช้างน้อย ตัวนี้ป่า ไผสิหมุนวะ
หมุนค่ะหมุนปาก
หยัดมอนให้น้องเบิ้ลก่อน
ถ้าอยากได้ ชาเอา
งิ้วพี่น้องเลย อันนี้ เฮาเอางิ้วอัน ที่เฮาปอกเนี่ยแต่ปีกายปีก่อนพุ่นแหละ ปีนี้งิ้วยังทันละแก่ บรรยากาศอบอ้าวเหลือเกินพี่น้องเอ้ยฝนสิตก ครึ้มฟ้าครึ้มฝนอยู่เดียวนี่ก็ได้
มันเฮ็ดแล้วจังเอาไว้ในตู้
เห็นแล้วเอาไว้ในตู้ ไฟสิหมุนไปแล้ว
จะเอาไว้กันแล้วก็ มาแล้วก็หมุน
ไฟสิหมุน
แล้วก็
มันสิบ่หยัดแข็งแห้งดอก
เราอยากให้
มันสิปวดคอ
แม่ช้างก็มี
สร้างกับมี
มัน
หมอนช้างน้อย
นี่
ช้างน้อยกับปลา น้องเบิดมาหนังสอคือเก่าพี่น้องเอ้ย
ปลา
ไม่ใช่ปลาปลาสีชมพูตัวนี้
อันนั้นกับปลาสีชมพู
ตัวนี้มีหน่อยตัวนี้ หิ้วเขาดัง
นี่ได้แม่
หิ้วห่อก็เอาในออกเรียบร้อยแล้วพี่น้อง เอาหยัดโลด
อีแม่ตีให้มันแตก
<laughs>
ๆมาแล้วอีแม่บ่ตี บ่แม่ บ่
อี
เจ้าสิเอาดังกี้
ไม่
ไม่นะ
ไม่ หยัดแล้วก็ตั้งตี
ได้ปึกปึกปึกให้มันแตก
หิ้วเขาปากเขาดัง เอาแมสมาให้แม่ด้วยค่ะ นี่นะได้กระตาหลดนะ
นี่อยู่กันใช่
หิ้วเขาดังแม่เลยดิ
โอ้ยแม่ปากกาเด้
บักหลาบริยัดบ่ใส่ก็ได้
อะ
บักหลาบริยัดบ่ใส่ก็ได้แม่บักหลาอยู่เทิงเฮือน
แม่ปากกา ปากกาเอาไป แม่
ใส่แมสก่อนพี่น้องเอ้ย ใส่บ่แม่นอันนั้นแหละ ใส่กันงิ้วเข้าดัง
บ่แม่นใส่ไปใส่บ่ บ่แม่นใส่ไปปากช่องบ่ บ่แม่
ถ้ามันบ่ล่มก็ไคอยู่ อันนี้มันล่มบัดปิวเข้าหูดัง ยัดบ่กัน ยัดเข้า ยัดเข้าเลย ยังเสียบ่เป็น
มาสิเนี่ย
ไปเอากระสอบงิ้วมา กระสอบงิ้วตัวมันซ้อนกันนะเด้อ มันจั่งงิ้วเอาในออก ตัวมันซ้อนกันแบบคือของแม่
ซ้อนกันเลยได้ สองอัน
แล้ว
หล่าอย่าไปพึ่งลูก มันสิถืกขี้ดิน มันสิดำ ยัดก็ยิงตาม ไผอยากได้อ่อนก็ยัดเอาอ่อนพี่น้องเอ้ย ไผอยากได้แข็งก็ยัดแข็ง ยัดแข็งแล้วก็ปวดก้านคอ
เอาอีกไหม รีเบล
เอาออกไปเลย เมียนโต๊ะ อย่าดึงออก บอกให้เอาหมอนนั่นออก หมอนเก่านั่น
หมอนตกลูก เก็บไว้แล้ว แกะแล้วก็เห็ดเลย
บ่เอาแหนนก็ได้ เอาแหนนแฮงมาสิ หมุนยาก ปวดคอ
เก็บลง
ประมาณนี้เลยพี่น้อง
ไม่ใช่ อันนี้ เอาในมันดีกว่า ไม่ใช่ จะคุณหยิบเลยมัน
หมอนตกนะ โอ้ย ผักบนนั้นนะ
ฮ้อนแท้ๆ มาใส่แมสแข่งก็ฮ้อน
ฮ้อนยัง
ฮ้อน
ฮ้อนปาก
ฮ้อน เหื่อออกเลย จะฮ้อนยัง เดี๋ยว ตัวแรกเอามาเมี้ยนขานี่ก่อน
เนี่ยเกือบละ
บอกแล้วไว้ได้ไหมไปเลย นั่งไปปีผู้ไป เหี่ยวจังบ่เขาผู้ดังไป
ถ้าเกิด
เย็บบัดนี้พี่น้อยเย็บปิดปากแม่นซะก่อน
ภาพ ภาพ ภาพภาพแบบนี้
เขาอยากเถาอยากเถานะ
โบเมีย เอามาผับอีก แบบ
ไอ้ลมแท้
ล้มมันเลยจังว่ามาเขาผู้ดัง
มันบิวไปหมดเลย
อย่าพึ่งออกใหญ่ มันล้ม
ตีผสมเขา
เอาไปดูได้ที่สองค่ะ
ผู้ซอยกับพี่น้องเอ้ยมึงสิรอดอยู่บ่น้องกัน แต่หมอนอันนี้มันสิยิบมันสิหยัดง่าย หมอนหกลูกก็มันสิยาก
น้องไม่กล้าเฮ็ด แม่น้องเพิ่นน่ะ ปูไว้
ลูกหลานอย่าเอาไปเกลือกเด้อลูกเด้อ
มักดำ
เปื้อนเด้อ
มักดำหมุน แล้วไงที่ผับไว้ นั่นดีแม่อะไรตัวแรกอะ เอาตัวผับ ได้ตัว นี่ ตอนนี้เราก็ผับเนียน
เรื่องของมึงบ่หำ ใช้ของแม่ได้จะเบิ่น
ป้า
บอก เขาดึงออกมา ถูกไหมวะ
สีหยัง
อยากเอาใส่ตัวใดมันก็สิบ่ได้ ไม่ได้ตัวนี้ของเฮา ของเบิด
นี่ก็แม่น
ของแมนเนาะ แมนแต่ตัวนี้ของเขา เขาอยากเตะอันนี้ลงไปจริงๆ
แต่หมอนอันนี้มันสีงัดง่ายอยู่
เขาเกิดมอนทบลูก
หมอนอันนี้ เกิดหมอน
ตีมันตัวตีมันเหี่ย
ตีมันให้โยกมันแตก เสมอกันมันจะบ่มองอ่อนมองแข็ง ตีคนบ้านนี่ก็หอยเนาะ หลังลายไปเลย
แม่มันมีหมูกดบ่ หมอนี่น่ะ บ่ แม่ฮะ
เป็นหยัง ฮะ
มันบ่มีหมูกด
นี่แม่ทำนี่บ่
หยัดลง
เราจะใช้จังไงแม่ได้ใช้
แน่นแน่นเต๋อเพื่อ
แม่ได้ใช้ได้หมอนี่นะแม่ ได้ใช้ได้
ได้ เดี๋ยวอีแม่สิเฮ็ดเอง
เฮ็ดจัง
เอาเขาหนุบเขาหนึ่งก็ได้
ไงเขา เฮ็ดจังไงเอาเขา
เออเขาบ่ยากดอก
กะ
เขาอยากไปอยากไปใส่ร้านใส่
อุ้ย เอาบ่มีแบบนี้
แล้วอีกแล้วพี่น้องอันนึง ว้ายนุ่มจังเลย
ไม่มีคำข้าวพอป่ะ
ยังอีก
มันเต็ม
แม่
มันนี้มาหยัดหมอนแบบนี้พี่น้อง หมอนนี่ บ้านสาวหละเอิ้นหมอนหกลูกลังได้หน่วยหนึ่ง เฮ้อ หน่วยที่สอง มันจะเป็นหูประมาณนี้พี่น้อง หูไผหูมัน ลูกไผลูกมันคือว่า
ก็บอกกูไป เอาก็ไป
ว่าวคนเดียว
บอกอะไร
นี่แม่ถ่ายคลิป น้องเบิ้ลออกมา จากในเฮือน ไม่ค้อนแม่ไปทางไหนไม่ค้อนตัวหน่อยๆ
มาโหดไปยินน้ำมีบ้างอ่ะ
ไม่เด่นเลย
มันเลิก
ไปโหลดไปโหลด
มีตาให้เอามันให้เอาเงิน
เฮ้ยเอาเมียนปกเมียน ควัน
เจ้าตาต่อละ ให้เอา
หลังจากที่เราหยัดใส่เต็มเรียบร้อยแล้วพี่น้องก็สิปิดปากมัน ยิบบัด ยิบปิดปากเนี่ย เราอยากได้อ่อนได้แข็งแบบใดก็ หยัดเอาเองนะพี่น้องคันบ่อยากได้แข็งเราก็บ่หยัดใส่เหนียวหลายใส่เราก็ใส่น้อยเดียว แล้วเราก็ยิบก่อนพี่น้อง ยิบมือ แล้วเรียบร้อยพี่น้องกำลังได้2หน่วย แล้วเราก็สิหยัด ต่อไปยัง จักหน่วยวะ ยัง หา6หน่วยพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้เราก็จะได้จบไปสำนี้เนาะพี่น้องติดตามกันใหม่ในคลิปต่อไปฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องสละบรรณานำเด้อพี่น้องผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยหลายๆสบายดี